สวัสดีครับ แล้วเราก็กลับมาพบกับตะลุยโจทย์ sql วันที่สามครับ จริงๆวันนี้ง่ายๆไม่มีอะไรมาก สอนไปตั้งแต่ day one แล้วครับ ในวันแรก สอนเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วครับ เอาเรามาดูกันนะครับ โจทย์ข้อนี้คือ query all column for every every row ก็คือเขาให้ดึงทุกคอลัมน์ในแต่ละแถวที่อยู่ในตาราง City ถ้าใครยังไม่ลืมก็จะจำกันได้ เราจะใช้คำสั่ง อะไรครับ ถ้ายังจำกันได้ ในการดึงทุกคอลัมน์เราจะใช้คำสั่ง อะไรครับ เครื่องหมายอะไรครับ ดอกจันครับผม วันนี้ก็ง่ายๆนะครับ City และนี่แหละครับคือการดึงทุกคอลัมน์ใน sql ดอกจันหมายถึงดึงทุกคอลัมน์ครับผม select ก็หมายถึงเลือกทุกคอลัมน์ from จากอะไรจาก city และนี่แหละครับคือการดึงทุกคอลัมน์ใน sql หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ เราพบกันใหม่ในข้อต่อไปครับ สวัสดีครับ